นี้จะมาตามนี้สตับ
มาสอนหนังสือนักนักเรียนอนุบาลเหรอลูก
ตาปังตามปะตะ
เราจะสอนภาษาอะไรลูก
ภาษาอังกฤษครับ
อ๋อ ภาษาอังกฤษ โอเค เริ่มได้อ่าฮะ
ปะจิน จะได้ไปอยู่ตะใต้
เออเออเออ
อยู่ตะใต้
อ้าวมันก็มองไม่เห็นสิลูก
วันนั้นน่ะว่าป่วย
โอเค
แล้วว่าอะไร
แปลว่าลูกแพร แพรแปลว่าลูกแพร
อาปนาเน็ต
pomegranate แปลว่าทับทิม
อาปนาเน็ต
อ่าฮะ
ไอปาเน็ต
pineapple แปลว่า
ว่าตับยศ
โอเค
เจ
เชอร์รี่
เดียวว่าเจยี
โอเค
่
เก่งจังเลย coconut แปลว่าอะไร
แล้วตอนเด็กว่าว่าเปล่า
มะพร้าว เออ
ตอนว่าตะบอ
เออ เก่งจังเลย
อันนี้คืออะไรอะ
แตงกวา cucumber แกงกวาแตงกวา eggplant
เอฟเป็นหรือว่าเอฟเป็นนะ
แปลว่ามะเขือม่วง เออ มะเขือม่วง
เอฟเปล่าบ้าปี
เออ แล้วก็อะไรอีกลูก ไปดูจิ้ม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  เออ นั่นแหละ grape
ที่ว่าจะอมุนนะ
grape องุ่น grapefruit แปลว่าส้มโอ strawberry แปลว่าอะไร แปลว่าสตรอเบอรี่ อ่ะ kiwi fruit
มันได้เอาเมนว่าว่า
watermelon แตงกวาแตงโม
ว่าว่าเต็มมา
อ่า lychee
อันนี้หนูพูดไม่เป็นนะ
lychee แปลว่าสาลี่ เอ้ยไม่ใช่ ลิ้นจี่ อันนี้แม่ไม่รู้มันคืออะไรโลกวน
แล้วปาก
ไม่รู้ไม่รู้ อ่ะอันนี้
ทำเต็มบ้าบ้าไปตอน
pumpkin อ้า เก่งจังเลย
อันนี้มันตัวเห็บเหรอ
ใช่
เห็บเหรอ
mushroom
มาตลกว่าเห็
โอเค
บ
เก่งมาก
น้ำเป๊ะต่อว่าปะต่อเต้
เออ
อ้าวเป็นว่าต้ม
โอเค
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
peach peach
พี่พี่จะว่าอะไรอ่ะ
peach ลูกพีช
พี่
อ่า
พี่นี่เหรอ
เออ พีชเนี่ยอร่อยมากเลยลูก
จีนัดว่าจีนัด
ถั่ว โอเค one
วันว่าว่าหอด
หนึ่ง
เนิน ได้พูดดิ
one หนึ่ง two สอง three
สามสี่สี่
สาม สี่
two สี่ two ห้า two หก
ห้า
two เจ็ด two เจ็ด two แปด two
nine
two nine two เก้า
nine ten
two ten two ten นั่นเนี่ย
อันนี้มันจะเป็นเพลง เพลงหนึ่งถึงสิบ แต่อันนี้มันจะย้อนหลังให้เรา เนี่ย
请跟我一起读：apple,
apple
apple, banana,
banana เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
pear, pomegranate,
pomegranate
pineapple,
ใช่ จะเป็นอย่างนี้ทุกคน
cherry, coconut apple,
โอเค
apple.
เรามาลองดูอันนี้ดู อันนี้ก็มีนะ เออนี่ยังไม่ได้ถ่านยังไม่มีถ่านเอาถ่านออกแล้ว เอาอันนี้
ไม่จริงนะอันนี้หนูไม่เอา
เอาอันนี้ลูก
小朋友，我们一起来认识。
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้มีถ่าน
หนูไม่เอาอันนี้หนูไม่เอาอะ
อันนี้ร่างกายของฉันนะคะ เด็กๆนี่ร่างกายของฉันมี eye มี hair อะไรเงี้ย แต่วันนี้เราจะดูอันนี้นะคะทุกคน
อะไรไม่จริงอันนี้หนูไม่ชอบ
小朋友，请跟我一起学英语。
ไม่จริงนะ ร้านนี้หนูไม่ชอบ
เดี๋ยวค่อยเรียนเดี๋ยวก็เรียน
อันนี้หนูไม่ชอบ
Red, red,
ไม่จริงนะ
orange, orange, yellow, yellow, green, green,
ไม่ได้นี่หนูไม่ชอบอ่ะ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะน้องๆ
ไม่จริงนะไม่จริงอ่ะไม่จริงนะหนูไม่เอาอันนี้ต่อหนูไม่ชอบอันนี้
row
peony, peony,
แล้วก็
oval,
อะไรแบบนี้นะคะ โอเค
หนูไม่ชอบอันนี้
วันนี้ อันนี้นัตโตะจะไปก่อนนะคะน้องๆเร็วๆค่ะ
ไม่ได้ไม่จริงหนู หนูไม่อยากชอบอันนี้
อ่าบ๊ายบายนัตโตะ